สวัสดีครับทุกท่านนะ ก็ตามกำหนดเดิมนะท่านผู้ชม วันพระใหญ่นะท่านผู้ชมต้อง นะซื้อน้ำนงน้ำแดงเครื่อง เส้นไหว้ต่างๆเนาะ นำมาไหว้ศาล อยู่หน้าบ้านนะท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนแรกผมว่าจะไหว้แต่ช่วงเช้านะพอดีว่า ช่วงเช้านี่ไปมา แล้ว ลืมนะท่านผู้ชมลืมซื้อน้ำดงน้ำแดงมา อ่ะก็ไม่เป็นไรไหว้ตามเวลาเดิมปกติที่เราเคยไหว้ นะฮะ ไหว้ศาลหน้าบ้านนะท่านผู้ชม อืม พี่บ่าวก็เปิดเพลงคล้อยเชียว วันนี้พี่บ่าวอารมณ์ไหนไม่รู้นะทุกท่านเปิดเพลง นะครับ อยู่กันตั้งนานไม่เคยได้ยินพี่บ่าวเปิดเพลง พอมาวันนี้ <laughs> วันพระ พี่บ่าวเปิดเพลงเฉยเลย <laughs> สงสัยจะ เออเป็นเพราะวันพระหรือเปล่า น่าจะใช่นะอาจจะฟังพี่บ่าวเปิดเพลงคลอไป
อืมคือปลีคือปลีบะกอก
เบาๆนะท่านผู้ชม ผู้ไหว้มักน้ำแดงกันเลยเอานะ นี่นะท่านผู้ชมก็มาไหว้ศาลเนาะ วันนี้บรรยากาศทำท่าเหมือนฝนจะตกนะ ครับมี ลมนะท่านผู้ชมมีลม มีลมคลอมานะโอ้อันนี้ต้นคูณเนาะนี่เนาะ ต้นคูณหรือว่าต้นอะไรนี่ ต้องตัดออกหรือเปล่านี่ เออ
กอกกอกเล็ก
ต้นขี้เหล็กเนาะ มันไอ้นี่นะตัดกิ่งนี่ออกหน่อยนึง นะไม่ตัดก็ดี
มีชุบเลย
ไว้เป็นร่ม ไหว้ศาลกันทุกคนขอให้โชคให้มาน นี่นะได้ยินเสียงเพลงนิดหน่อยนะท่านผู้ชม
นี่แกนี่อยู่ไปส่งเด็ก
หืม แก๊สนี้
เออ
โอ้ไม้ขีดแก๊สหมด จะไปหาไม้ขีดมาก่อน ท่านผู้ชม เอ้ยไม้ขีดดูสิ นี่ไม่ไม่ขีดหรือเปล่ามา หืม ไม้ขีดแก๊สหมดพอดีนะท่านผู้ชม ลมก็แรง ลมก็แรง นะโอ้ ลมแรงนะวันนี้ ได้ยินแต่เสียงลมนะท่านผู้ชม แต่ในไมค์มันไม่ได้ยินนะเพราะมันเป็นไมค์ตัดเสียง นะ ฮะ ไหว้ศาลนะพี่น้อง ไปจะไหว้ในเช้าแล้วล่ะ ไม่เป็นไรไหว้ เวลาเดิมนี่แหละ นะครับ <coughs> วันนี้วันพระนะท่านผู้ชม อ่า
อ่าสาธุสาธุ เออ
อืม
บัวตองทองตีเลยนางฟ้านางสวรรค์
อืม
เออชีวิตอยู่ตรงนี้ก็ปกปักรักษาเลยวันขึ้นไม่เคยละวันพระไม่เคยลืม
อืม
เออ เอาจะมี สงสารมีแต่ความสุขความเจริญ ก่อนจอเลย
อืม
สุขวันมาเนี่ยนี่หมกรอบมาก็เอาสาธุ
สาธุนะ สุขมานสุขลาภเนาะ เรียบร้อย ท่านผู้ชม ตรงนี้ก็สว่างไสวนะฮะท่านผู้ชม มีโซลาร์เซลล์ผมได้ติดตั้งไว้ตรงนี้ นะสองดวงนะอยู่ใกล้ๆศาล นะสองดวงเลย นะครับ ไม่มืดไม่อับนะ นี่นะทุกท่านก็ไหว้ศาลนะ เป็นสิ่งที่เรา เคารพนับถือเนาะ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ ปกปักรักษาลูกหลานให้อยู่เย็นเป็นสุข ที่สำคัญให้โชคหน่อยเด้องวดนี้ <laughs> ให้โชคซะหน่อยเนาะ โอเคครับผม อ่ะก็ เสร็จสิ้นภารกิจเนาะ ไหว้ศาลหน้าบ้านนะครับเรียบร้อย นะครับ ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ